เริ่ม ด้วยอะไรดีครับ
ค่ะ
เริ่มด้วยขอบคุณ ลุงตู่กับลุงป้อมสักนิดหนึ่ง
อ๋อเหรอคะขอบคุณเรื่องอะไรคะ
ในที่นี้ ต้องกราบลุงตู่กับลุงป้อม
อืม
ขอบคุณที่ถอย
อืม
เรื่อง ตัวแทนที่จะส่งไปร่วมเป็นกรรมการสมานฉันท์
อืมจบละจบแบบ happy ending
happy หรือเปล่าผมไม่ทราบ
เอาแค่ส่งชื่อนี้ก็จบก็เคลียร์ได้แล้วถ้าไม่
มัน ending หรือเปล่าไม่ทราบ
<laughs> ยังไม่ ending หรอกแต่ ending ตอน
เดี๋ยวมีสองคำนะ
ส่งชื่อ
มีสองคำนะ
เออ
happy หรือเปล่าใคร happy
อืม
ending หรือเปล่าใครบอกไม่ทราบนะ
อืม
เอาเป็นว่า ถ้าเจอหน้า ลุงป้อมลุงตู่ผมจะเดินไปกราบ ขอบพระคุณครับลุง
เอาลุงตู่บอกไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
แต่ครั้งนี้รู้ละ
อืมอ่ะรู้แล้วนะ
ครั้งนี้รู้ละครั้งนี้รู้ละขอบคุณที่กรุณาถอย
โอเค
ยอมปรับโผ ตัวแทนรัฐบาลที่จะส่งไปเป็นกรรมการสมานฉันท์
อืม
จำได้ใช่ไหมครับ คณะกรรมการสมานฉันท์กรรมการในฝันของประธานชวนหลีกภัย ออกแบบความฝันดีไซน์โดยสถาบันพระปกเกล้า
อืม พระปกเกล้าเข้ามาช่วยเนี่ยแหละอืม
จะให้มีการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ประกอบด้วยตัวแทนจาก7ฝ่าย
ใช่ค่ะ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนั่นแหละทั้งหมดแม้จะมาไม่ครบก็เดินหน้า
เอาละครับ ไทยภักดีก็มี
มีก็อยู่อีกกลุ่ม
น้องๆราษฎรก็มี
เอาต้องมีสิแต่เขาไม่มาร่วมนะเขาชัดเจน
ผู้ทรงคุณวุฒิจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยต่างๆก็มี
ทั้งราชภัฏทั้งมหาวิทยาลัยมีหมดค่ะ
แน่นอนที่สุดก็จะต้องมีตัวแทนจากรัฐบาล
ฝ่ายค้าน
และมีตัวแทนจากสสฝ่ายรัฐบาลแยกกันนะ
อ่ะแยก
ตัวแทนรัฐบาลก็ตัวแทนรัฐบาล
รัฐบาลสอ งคน
ตัวแทนจากสสฝ่ายรัฐบาลก็สสฝ่ายรัฐบาล
ก็อี กสอง
ตัวแทนจากสสฝ่ายค้านก็
อีกสอง
สว
สอง
ดังนี้เป็นต้น
อืม
ที่เป็นประเด็นร้อนทั้งอาทิตย์เนี่ยนะครับที่เป็นประเด็นร้อนทั้งอาทิตย์ก็คือ
คือตัวแทนรัฐบาล
ตัวแทนรัฐบาล
ตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลเขาเรียบร้อยกันไปแล้วรายชื่อก็ไม่ได้ผิดจากโผที่ออกมาก่อนหน้าแต่ตัวแทนรัฐบาลเนี่ยแหละ
ครับครับ
อืม
สส ฝ่ายรัฐบาลเขามีฉันทามติส่ง 2คนก็คือส่งคุณนิโรธสุนทรเลขาจากพลังประชารัฐ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็คุณตุ้ยสรอัตถ กลิ่นประทุมจากภูมิใจไทยก็สองคนไง
เอาหน้า
ก็ลงตัวไง
ก็ลงตัวสำหรับสสฝ่ายรัฐบาล
ใช่ค่ะ
สังคมจะตอบรับแค่ไหนอะไรอย่างไรตัวจริงตัวปลอมใช่ใช่ไม่ใช่ตัวจริงตัวปลอม
นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ อืม อืม
ก็แล้วแต่จะมองจากจุดยืนทางการเมืองจุดไหนเท่านั้นเองนะครับ
ใช่อ่ะมารัฐบาล
ที่เป็นประเด็นร้อนก็คือตัวแทน จากรัฐบาล
อืม
เดิมนั้นก็มีข่าวว่าจะส่งเทิดพงษ์ชัยนันท์จากประชาธิปัตย์
เขาส่งชื่อมาแล้วนี่ว่าขอเป็นชื่อนี้
และส่ง แลมโบ้อีสาน
ค่ะสุพรอัฏฐาวงศ์
สุพรอัฏฐาวงศ์ เขย่าไปเขย่ามา ชื่อของเทิดพงษ์หลุด กลายเป็นเสียแดกโผล่เข้ามาแทน
นั่นแหละที่เป็นเรื่อง
ดังนั้นในเบื้องต้น ตามข่าวระบุว่าและลุงป้อมครั้งแรกก็พยักหน้าว่าใช่ด้วย จะส่งสองคน
รอเข้าครม.ไงที่นักข่าวไปถามสองชื่อนี้ใช่ไหม
แลมโบ้อีสาน กับเสียแดกธนกร
วังบุญคงชนะ
hardcore ขนาดแท้และดั้งเดิม
ค่ะทีมอภิรักษ์ปกป้องรัฐบาล
ถ้าสสฝ่ายรัฐบาล มีเอปรินามีศิระเจนจาคะมีไพบูลย์นิติตะวันรัฐบาล ก็มี เสียแดกแล้วก็มีแรมโบ้อีสานเป็นมือปะฉะดะ ส่งมือปะฉะดะไปนั่งเป็นกรรมการสมานฉันท์โอ้โห ประชาแตกเลยอะ
คนในรัฐบาลเท่านั้นแหละเขาก็มองเขางงตกลงจะมาสมานฉันท์หรือว่าจะมาปะฉะดะกัน
แต่ในที่สุดนั้นเมื่อวานก็เริ่มมีความชัดเจนว่ามีการปรับโผกันอีกครั้งหลังจากที่สามปอเขาได้คุยกันนะ
ค่ะ
ในที่สุดก็เขย่ากันใหม่ เมื่อเห็นกระแสมันแรงกระแสมันตีกลับ
แรงมาก
ดังนั้นมีการปรับโผตัวแทนรัฐบาลจึงกลายเป็น
เปลี่ยนชื่อ สองชื่อนี้เลยค่ะคุณเทิดพงษ์ชัยนันท์กลับมาแล้วก็ได้อีกท่านหนึ่งมาพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะบิ๊กช้างนะบิ๊กช้าง
ถือว่าตัวแทนรัฐบาลถูกไหม
บนจอจะเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สองคนซ้ายมือบนจอ เป็นผู้แทนรัฐบาล
ค่ะ
บิ๊กช้างกับคุณเทิดพงศ์
ใช่ค่ะจากประชาธิปัตย์กับรัฐบาลพลังประชารัฐ
ขวามือบนจอของคุณผู้ชมผู้แทนสสรัฐบาลคุณนิโรธ
ใช่ค่ะ ค่ะพลังประชารัฐกับภูมิใจไทย
คุณโสราช โอเค
ลงตัว
นะครับ แต่ ชื่อของเสแดกชื่อของ
แลมโบ้
แลมโบ้อีสานโผล่ขึ้นมาได้อย่างไรเขาบอกมันมีที่มานะ
มันมีที่มาจริงใช่ไหมไม่ใช่โยนขึ้นมาลอยๆหรือแบบไม่มีที่มาที่ไปมันมีที่มาที่จะมานั่งจริงๆใช่ไหม
ใช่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  มันเหมือนประชด
อ๋อประชดอ้าวเหรอ
<laughs> คืออย่างนี้ครั้งแรกเลย
อ่ะงั้นต้องเล่าละ
แหล่งข่าวกล่าวว่า
ค่ะ
ผิดพลาดประการใดไปตบปากแหล่งข่าวก็แล้วกันห้ามตบปากหมาแก่ก็แล้วกันนะ
อ่ะแหล่งข่าวเล่ามาว่ายังไงคะเหลามาเลยค่ะ
สงวนวัตถุโบราณอย่างหมาแก่ไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับจะได้ดูใจกันนานๆโอเค แหล่งข่าวกล่าวว่าครั้งแรกเลยเนี่ยฝ่ายรัฐบาลก็คิดจะส่งชื่อลุงป้อมเข้าไปเป็นตัวแทนรัฐบาลในกรรมการสมานฉันท์
หมายถึงส่งชื่อพลเอกประวิตรไปเป็นตัวแทนจริงๆเลยไม่ใช่ส่งคนอื่นเป็นตัวแทนนะ
แต่มีเงื่อนไขกับท่านประธานชวนนะ
ว่า
ถ้าส่งชื่อลุงป้อมลุงป้อมต้องได้เป็นประธานกรรมการสมานฉันท์นะ
แล้วลุงชวนมา
ฝั่งประธานชวน ไม่เล่นด้วย
อ้าว
มองว่าลุงป้อมก็เป็นคู่ความขัดแย้งและหลักเสียด้วย
โอ้โหมันจะเนาะ ยากจะสมานฉันท์นะมันต้องเอาคนที่แบบกลางๆ
ลำพังเป็นตัวแทนรัฐบาลเข้ามาก็ พอจะอธิบายกันได้บ้างตั้งให้เป็นประธานกรรมการสมานฉันท์ เท่ากับเอาคู่ความขัดแย้งหลักขึ้นมาเป็นประธานกรรมการสมานฉันท์
ไม่ได้
มันจะคุยกันได้ไหมประมาณนั้น
คุณชวนเขามองแบบทุกบริบทรอบด้านจริงๆ
เมื่อไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
จากท่านชวน
ท่านชวนเงียบ
เงียบแปลว่าไม่รับข้อเสนอนี้
ครับ ครับ <laughs> ดังนั้นโผที่สองจึงปรากฏชื่อ แรมโบ้อีสานประกบชื่อเสี่ยแดกโผล่ขึ้นมา
คือจะส่งจริงหรือส่งประชดเนี่ย
ผมไม่ทราบ ทีนี้กระแส มันเกินทนกระมัง ก็ในที่สุดนะก็ดีละดีละขอบพระคุณฮะขอบพระคุณฮะจบจบจบพอละขอบพระคุณขอบพระคุณ
อย่างน้อยก็ลดทอนสถานการณ์ไปได้อีกหนึ่งเปราะนะ
เอานะเอานะเอานะ เอานะ ปัญหาของบ้านของเมือง
ปมร้อนมันเยอะอยู่แล้วนะ
ปัญหาของบ้านของเมืองมันเยอะละ
มันเยอะอยู่แล้วลดไปถอด ฟืนออกจากกองสักทุดหนึ่งก็ยังดีนะ
สักท่อนก็ยังดี
สักท่อนหนึ่งอ่ะช่วยได้ช่วยได้
อันนะอันนะยังคาอยู่อีกตั้งหลายท่อนชักออกมาสักท่อนหนึ่ง
ก็ไม่ ใจเย็นๆใจเย็นไปรอดู
ก็เป็นพระคุณ <laughs> อ่ะ